ควรเดทกี่ครั้งถึงมีอะไรกัน สวัสดีครับ trainervic นะครับ กูรูความรักและเรื่องบนเตียงของคุณนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับคำถามที่ผมเพิ่งเจอสดๆร้อนๆเลยในไลฟ์เมื่อวันก่อนนะฮะ มีสาวสายฝอคนหนึ่งเขาถามผมมาว่าโค้ชคะหนูสายฝอค่ะ ควรจะเดทกับผู้ชายกี่ครั้ง ถ้าเจอกันแรก ๆ เจอกันใหม่ๆเนี่ยเราถึงจะมีเซ็กกัน เราถึงจะแบบว่าขึ้นเตียงกับเขาคะผมก็บอกไปเลยนะ อันนี้จากประสบการณ์ชีวิตผมจริงๆ และจากการที่ผมมีเพื่อนทั้งคนไทยและต่างชาติเยอะแยะมากมายเลยนะ ผมจะบอกไว้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนเอเชีย หรือฝรั่งสายฝอ Western ยุโรปอเมริกันก็ตามนะฮะ อย่ายอมมีอะไรกับเขาในครั้งแรก หรือต่อให้เราอยากกินเขาแค่ไหนก็ตาม โอ้ผู้ชายคนนี้หล่อแซ่บผู้ชายคนนี้ type เราเลย ผู้ชายคนนี้คือชายหนุ่มที่เฝ้ารอแค่ไปเดทกันนั่ง drink กัน ฉันก็เยิ้มแฉะไปหมดแล้ว ฉันได้ฟังเสียงเขาแล้วขนลุกซู่มีอารมณ์หักห้ามใจตัวเองไว้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าคุณมีอะไรตั้งแต่เดทแรกเนี่ย ผมจะบอกเลยนะ ผู้ชายสัญชาตญาณทางเพศนะ ความตื่นเต้นของการเป็นนักล่าของเขามันจะหายไปเลย ยิ่งเฉพาะถ้าสมมติเราง่ายกับเขาอะยอมเขาง่าย อยากกินเขาไง อยากกินเขาก็เลยกินเขาง่าย มึนๆหน่อยๆเคิมๆหน่อยๆลากกันเข้าห้องปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสอดใส่เสร็จสมอารมณ์หมายหมดเลยนะ ความเร้าใจของผู้ชายที่จะไปต่อ นอกจากเสียว่าเขาแบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าซื่อบื้อจริง ๆ หรือไม่ได้รอบจับมาก แล้วคุณเป็นผู้หญิงที่โอ้โหโคตรแซ่บเด็ดที่สุดในสามโลกเกิดมาไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนจะเซ็กแซ่บขนาดนี้ ได้ไปครั้งแรกหลงไหลติดใจไปไหนไม่รอดเนี่ยเขาถึงจะอยากจะมีเดทสองเดทสามแล้วอยากจะซ้ำกับคุณเพิ่มต่อต่อไปนะฮะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้แซ่บระดับตัวแม่ขนาดนั้นน่ะอดใจไว้ยิ่งเรานะ ยากมากเท่าไหร่ ผู้ชายจะยิ่งอยากได้เรามากเท่านั้น แล้วถ้ายิ่งเราดึงเวลายื้อเวลาดึงเชงไปได้นานเท่าไหร่เนี่ยไอ้เวลาที่ความรู้สึกที่เขาอยากได้เราเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มพูนเพิ่มพูนรวมไปถึงถ้าเรามีการวางตัวที่ดี บทสนทนาดี พูดคุยดี มีการรู้จักพูดจาเอาใจ มีการลูกอ่อย ลูกล่อ ลูกยั่ว แต่ไม่ยอมอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้ผู้ชายเกิดความรู้สึกว่าเวลาที่เขาทำความรู้จักกับเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยๆคือตัวเราได้เรียนรู้จากผู้ชายคนนี้มากขึ้นว่าผู้ชายคนนี้สมควรแค่กินแล้วจากกันไปไหม one night stand ไหมหรือผู้ชายคนนี้สมควรที่แบบว่าอยากจะคบนานๆเป็นแฟนนะครับการที่เราทิ้งเวลาไม่รีบมีเซ็กกันเนี่ยแต่เราเอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยมาทำความรู้จักด้วยการเดทแบบแบบใสๆอะเดทแบบใสๆคืออะไรเดทแบบไม่มีเซ็กเดทแบบใสๆพูดคุยทำความรู้จักอ่ะเราจะได้รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้เหมาะสมกับเราไหมนิสัยเขาดีจริงไหมเขามีเจ้าของหรือเปล่าเขาโกหกหรือเปล่าฐานะเขาเป็นยังไงมารยาทเขาเป็นยังไงเขาเป็นผู้ชายที่ take care ผู้หญิงไหมดูแลผู้หญิงไหมผ่านไปสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เขายังไลน์หาเราสม่ำเสมอไหมโทรไปเขารับสายไหมหรือเขาเป็นฝ่ายโทรหากับเราก่อนคิดถึงเราก่อนอยากเจอเราก่อนอยากคุยเราก่อนไหมเพราะว่าถ้าคุณมีเซ็กตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่าครั้งต่อๆไปผู้ชายอยากเจอคุณเพราะอะไรบางทีสมมติคุณมีเซ็กครั้งแรกแล้วเซ็กมันดีแล้วมันติดใจครั้งสองครั้งสามครั้งสี่เขาอาจจะอยากเจอคุณเพื่อแค่จะมีเซ็กกับคุณก็ได้พอเจอหน้ากันปุ๊บก็ซ้ำกันเจอหน้ากันปุ๊บซ้ำกันเจอหน้ากันปุ๊บซ้ำกันสรุปเราเป็นอะไรแฟนก็ยังไม่ใช่สถานะก็ยังไม่มีกลายเป็น คู่ซ้ำเป็น friend with benefit ไม่ได้เป็นคู่รักนะฮะ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปมีเซ็กกับเขาง่ายๆในเดทหนึ่ง สอง สาม จงยื้อเวลาไปก่อน ผู้ชายนะ ถ้าเขาชอบเราจริง ถ้าสมมติเสน่ห์เราจริตเรานิสัยเราบุคลิกเราโดนใจเขาเขาจะพยายามเข้าหา ยิ่งคุยกันเจอกันเดทหนึ่งเดทสองเดทสามเขาจะขวนขวายให้ได้มา เขาจะพยายามหาทางเอาใจ หาทางเอาชนะใจ หาทางทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะนำพาให้เราไปขึ้นเตียงกับเขาให้จงได้นะครับ ดังนั้นเราจงดึงเวลาเหล่านี้ไว้นานๆ เพราะเวลาก่อนขึ้นเตียงของคนคุยกันหรือคนเดทกันเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะบอกเลยว่าผู้หญิงจะมีความสุขที่สุด เวลาถูกผู้ชายเอาใจ ถูกผู้ชายปรนเปรอบางคนบอกว่าโค้ชคะแล้วถ้าเขาไม่เอาใจหนูล่ะคะ ถ้าเขาไม่ปรนเปรอหนูล่ะคะเขาชวนหนูไปห้องอย่างเดียวเขาขอมาห้องหนูอย่างเดียว อันนี้แปลว่าผู้ชายคนนั้นมันหวังเจาะอย่างเดียว มันหวังเซ็กอย่างเดียวหวังจะฟันอย่างเดียวแล้วไอ้ลักษณะนี้นะ ถ้าเอะอะชวนไปห้องเอะอะขอมาห้องเอะอะเปิดโรงแรมเอะอะชวนไปทะเล อันนี้นะพอมันได้ครั้งเดียวนะ คนโบราณเขาเรียกว่าฟันแล้วทิ้งเลยนะฮะจะมีหลายคนเลยมาปรึกษาผมบอกโค้ชคะทำไมนอนกับผู้ชายอีกวันนึงเขาบล็อกหนูคะโค้ชคะทำไมได้กันแล้วผู้ชายหายไปเลยคะค่อยๆ fade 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 แล้วก็ fade หายไปเลยคะนั่นแหละแปลว่าเขาต้องการที่จะมาฟันเราล่าแต้มเราพอได้สมใจนึกเขาก็จากไป ยิ่งถ้าเขาได้เราง่ายเขาได้เราเร็วเขาก็จะยิ่งจากไปเร็วนะฮะมันเหมือนผู้ชายมันจะมี challenge อะเวลาคุยกับผู้หญิงหรือจีบผู้หญิงอะจะเหมือนแบบว่าเหมือนพยายามเหมือนเวลาคนเล่นเกมอะพยายามเล่นตีป้อมตีป้อมโหคืนนี้กูไม่หลับไม่นอนตีสองตีสามกูก็เล่นอยู่เพื่อเอาชนะเพื่อเคลียร์ด่านนี้ไปด่านนี้ด่านนี้ แล้วถ้าคุณคุณเป็นผู้หญิงแล้วเสร็จแล้วคุณไปกินข้าวกับเขาครั้งแรกกินข้าว ฟังเพลง จิบเครื่องดื่มค็อกเทลเสร็จขึ้นเตียงกันเลยจบเลยนะ ป้อมแตกแล้วนะคืนนั้น อีกวันหนึ่งหายแล้ว fade แล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ลุ้นต่อไปแล้ว ไม่ต้องพยายามและได้มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของนะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าได้มาง่าย ๆ เราจะไม่เห็นค่าของสิ่งเหล่านั้น ผู้หญิงเหมือนกัน เวลาเราอยากได้รองเท้าอยากได้กระเป๋า แล้วพออยากได้ปุ๊บเราซื้อปั๊บหรืออยากได้ปุ๊บมีคนซื้อให้ปั๊บเราใช้แป๊บเดียวเราเบื่อแล้วเดี๋ยวเราไปอยากได้ใบใหม่อีกอยากได้รองเท้าคู่ใหม่อีกเหมือนกันอะทั้งคนสัตว์สิ่งของอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสิ่งที่เราอยากได้แล้วเราหูอยากได้กระเป๋าใบนี้แต่ว่าแม่งโคตรแพงเลยอะเราต้องเก็บตังค์อะขอแฟนแฟนก็ออกให้ไม่เต็มวงเงิน แฟนให้มานิดเดียวต้องเก็บตังค์เพิ่มอีกตั้งเยอะโอ้โหทนทนทนผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือน บางทีได้มาปุ๊บหวงมากกระเป๋าใบนี้กูไม่ให้ใครแตะเลยของรักของหวง my precious นะไม่ยอมให้ใครมาลุกล้ำก้ำกายเหมือนกันคนก็เหมือนกัน ถ้าเราเป็นอะไรที่แบบได้ยากๆเขาก็จะหวงแหนเรา พอเขาได้แล้วแล้วเราอร่อย พอกินกันแล้วหลังจากเฝ้ารอมานานแล้วมันใช่แล้วมันถูกใจ เราจะกลายเป็นคู่ที่แบบต่อยอดไปได้นานมากขึ้นนะครับบางคนบอกผมว่าโค้ชคะก็เพราะหนูเล่นตัวไงคะเขาก็เลยหายไปเลยค่ะเนี่ยเล่นตัวตลอดไม่ยอมไม่ยอมอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ยอมให้ปล้ำไม่ยอมให้กอดไม่ยอมให้จูบเขาเลยหายไปเลยอ่ะอันนี้มันก็เป็นข้อพิสูจน์ถ้าสมมติคุณไม่ยอมขึ้นเตียงกับเขาในเดทหนึ่งเดทสองเดทสามแล้วเขาหายไปก็แปลว่าเขาไม่ได้ชอบคุณจริงเขาไม่ได้รักคุณจริงเขาหวังที่จะเจาะไข่แดงคุณนะผู้ชายประเภทนี้นะสิ่งที่เราควรจะทำคือ ตัดใจไปเลย ตัดมันออกไปจากชีวิตเลย ไม่ต้องไปเสียใจว่าเฮ้ยทำไมรู้อย่างนี้ยอมให้เขาปล้ำซะก็ดี ถ้าคุณยอมให้เขาปล้ำนะ คุณจะเสียใจมากกว่านี้อีก เพราะว่าพอเขาปล้ำคุณเขาก็จะหายไปเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาไม่ได้อยากคบคุณเป็นแฟน เขาแค่อยากกินคุณเฉยๆ กินทิ้งกินขว้าง กินเรี่ย กินราด กินไปเล่นๆขำๆ ไอ้สิ่งเหล่านี้บางคนบอกโค้ชหนูทำไม่เป็นหรอกที่จะแบบว่าเฮ้ยดึงเชง จะแบบอ่อยผู้ชายยังไง แต่ไม่ให้เขาปล้ำอุ้ยโค้ชหนูนึกไม่ออก ไม่เคยมีใครสอนหนูมา มันยากเหลือเกิน ผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ชื่อว่า On Advance นะครับ คอร์สนี้นะผมจะมีทีเด็ดเลย มีไม้ตายแบบการร้อยผู้ชายไว้ใช้ทำยังไง เออเคยได้ยินคำนี้ไหมร้อยผู้ชายไว้ใช้ ร้อยแบบรอเรือเหมือนร้อยมาลัยอย่างเงี้ยนะฮะ ร้อยผู้ชายไว้ใช้คือเราต้องเป็นคนที่บริหารเสน่ห์ให้ดี แล้วเราเป็นคนคนที่ควบคุมความสัมพันธ์ อย่าเป็นฝ่ายวิ่งตามผู้ชาย เวลาเจอกันเอาใจออดอ้อน ชื่นชมทำให้เขารักเราทำให้เขาหลงเรา แต่เวลาไม่เจอกัน เราไม่เป็นฝ่ายทักหาเขาก่อน เราไม่เป็นฝ่ายโทรหาเขาก่อน แต่จะทำให้เนี่ยเวลาเจอกันเราสร้างให้เขาคิดถึงแล้วไง สร้างความคิดถึงสร้างความกระตุ้นความเร้าใจ แล้วเวลาห่างกันปุ๊บเขาจะคิดถึงเราก่อน เขาจะทักหาเรา เขาจะโทรหาเรา เขาจะอยากเจอเรานะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เทคนิคเวลาที่เราอยากจะตกผู้ชายให้ได้นะ จะอ่อยเขาจะอ้อนเขานะ บางทีเราสามารถเป็นฝ่ายที่ถึงเนื้อถึงตัวผู้ชายได้ เช่น ผู้ชายทำอะไรให้เข้าไปบีบแขนเขาอุ้ยดีจังเลยชอบจังเลยขอบคุณนะ ไม่เคยได้อะไรอย่างนี้จากใครเลย หรือบางทีเขามาส่งบ้านวันนี้เขาพาเราไปเที่ยวแบบฉ่ำเลย ซื้อของให้เราเต็มเลยถุงหลายใบเลย ก่อนลงจากรถกำลังคุยคุยผู้ชายเผลอๆไปกระโดดไปหอมแก้มยื่นหน้าไปหอมแก้มเขานิดนึงแล้วแบบขอบคุณนะวันนี้ที่พาไปเที่ยวมีความสุขที่สุดเลย แล้วก็หอบของลงรถไปให้เขารู้สึกไม่ตั้งตัวเนี่ยการให้รางวัลการหยอดโดยที่เราเป็นฝ่ายกระทำเขาเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกรู้สึกดีอะรู้สึกอยากทำอีกทำแล้วเดี๋ยวจะได้อีกทำวันนี้ได้จับมือทำวันนี้ได้หอมแก้มทำวันนี้ได้จูบแต่ไม่ยอมขึ้นเตียงนะเราทำเขาได้เราจับต้องเขาได้เราสัมผัสเขาได้แต่ไม่ยอมให้เขาพาเราขึ้นเตียงแล้วเขาจะอยากได้เพิ่มอยากได้เพิ่มเขาก็จะทำดีกับเราเพิ่มซื้อของให้เราเพิ่มในขณะเดียวกันถ้าผู้ชายมาจับเราเราปฏิเสธอ่ะอย่างเช่นนั่งรถกันอยู่เขากำลังจะไปส่งบ้านขับขับรถหลังแบบไปดื่มกันมาหน่อยแล้วกึ่มๆจะมาลูบขาเราตีมือไม่เอาเขินอย่าทำไม่ดีเออหรือบางทีไปดูหนังกันเราไปพิงไหล่เขาเราหอมมือเขาแต่พอเขาจะมาหอมกับเราไม่เอาพี่อย่าเดี๋ยวคนเห็นหนูอายหนูหนูเขินอะไรเงี้ยเออจริตในการปัดป้องปฏิเสธเนี่ยเราทำเขาได้แต่เขาทำเราไม่ได้อันเนี้ยมันจะทำให้คุณอยู่เหนือกว่าเขาเออแล้วเขาจะรู้สึกกระสันอยากได้คุณมากๆรู้สึกตื่นเต้นมากๆเวลาเจอคุณแล้วเขาจะอยากชนะใจคุณด้วยวิธีการที่อ่ะพอคุณเขาทำอย่างนี้ให้คุณคุณให้รางวัลเขาซื้ออันนี้ให้คุณคุณให้รางวัลเขาพาคุณไปส่งบ้านทำสนองตอบความต้องการในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณให้รางวัลแต่ไม่ยอมขึ้นเตียงสุดท้ายแล้วไอ้การขึ้นเตียงกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนรางวัลสูงสุดเลยนะเก็บไว้จนจนเวลาที่เรารู้สึกมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เสมอต้นเสมอปลายสองเดือนมาแล้วสามเดือนมาแล้วเขาก็ยังทำดีกับเราอยู่เขาก็ยังเห็นคุณค่าเอาใจใส่เราอยู่แล้วเราก็อยากกินเขาเหลือเกินจนเราทนไม่ไหวแล้วนะมันไม่ใช่ความอยากที่เกิดจากผู้ชายอย่างเดียวนะมันต้องเป็นความอยากที่มันเกิดมาจากตัวคุณด้วยแล้วเมื่อนั้นแหละเราค่อยแบบว่าเออเราอยากกินเขาเขาอยากกินเราอยากกินกันทั้งคู่แบบโอ้โหอยากมากๆแล้วก็กินกันไปเลย แล้วเสร็จแล้วของที่เราอยากกินมันจะอร่อยจำเอาไว้ ใครที่ไม่รู้จักเทคนิควิธีการเหล่านี้การร้อยไว้ใช้การยั่วให้อยากแล้วจากไป การอ่อยยังไงให้ดูแพงให้ดูไม่ cheap เนี่ยนะครับ มาเรียนกับผมเลย ผมบอกเลยคอร์สนี้เด็ดที่สุด รวมวิธีการที่จะเพิ่มเสน่ห์ให้ผู้หญิง ให้มัดใจผู้ชายให้อยู่เหนือผู้ชาย ให้ผู้ชายวิ่งตามนะครับ ชื่อคอร์สว่า On Advance นะครับ ไม่ได้มีการอ้อนอย่างเดียวแต่มีวิธีอื่นมากมายเลย ที่เป็นมารยาหญิงเป็นจริตที่ผู้หญิงควรรู้ สนใจทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ด้านล่างนี้นะครับ บอกว่าอยากเรียน On Advance หรืออยากปรึกษาเรื่องความรัก ปรึกษาเรื่องบนเตียงก็ทักมาเลยที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันครับ